ในค่ำคืนที่เงียบสงต้นเดือนมีนาคมปี 2023 มีงานแต่งงานจัดขึ้นในเมืองเล็กๆ นอกแอตแลนตารัฐจอร์เจียพิธีถูกจัดขึ้นที่ห้องจัดเลี้ยงท้องถิ่น ท่ามกลางเพื่อนสนิท และสมาชิกในครอบครัวทุกอย่างดูเป็นปกติ และเต็มไปด้วยความสุขคู่บ่าวสาว ได้วางแผนงานนี้มาหลายเดือน และดูมีความสุขต่อหน้าทุกคน แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและการเฉลิมฉลอง สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ให้กลายเป็นความทรงจำอันโศกเศร้าเจ้าบ่าวมีชื่อว่าไมเคิลเทอร์เนอร์ชายวัย 29 ปีผู้ทำงานเป็นช่างไฟฟ้า และเติบโตมาในเมืองเดียวกับที่จัดงานแต่งเขาเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานว่าเป็นชายที่เงียบขรึมแต่ขยัน ไมเคิลไม่มีเพื่อนฝูงมากนัก แต่ผู้ที่ใกล้ชิดกับเขาบอกว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์และรับผิดชอบเขามีชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ใช่คนที่ชอบเรียกร้องความสนใจเขาเคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงบางคนมาก่อน แต่ไม่มีครั้งไหนที่คบกันได้นานเจ้าสาวมีชื่อว่าแจสมินคาร์เตอร์ หญิงสาววัย 27 ปีที่ย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ประมาณ 3 ปีก่อน เธอทำงานเป็นนักออกแบบอิสระ และมักจะใช้ชีวิตอย่างสงบแจสมินเป็นคนอัธยาศัยดีสุภาพ และให้เกียรติผู้อื่น แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองมากนักคนที่รู้จักเธอมักบรรยายว่าเธอเป็นคนอ่อนโยน และพูดน้อยเมื่อแจสมินและไมเคิลพบกันในงานชุมชนเล็กๆ เมื่อ 2 ปีก่อน พวกเขาเริ่มพูดคุยกันและแลกเบอร์โทรศัพท์ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆ เติบโตขึ้น และภายใน1 ปีพวกเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันสำหรับคนส่วนใหญ่ ความสัมพันธ์ของทั้งสองดูมั่นคง พวกเขาไม่เคยทะเลาะกันในที่สาธารณะพวกเขาสนับสนุนกันและกันในงานสังคมต่างๆ และมักถูกเห็นว่าช้อปปิ้งด้วยกัน ไปงานวัด และเดินเล่นในสวนสาธารณะแม่ของไมเคิลซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกัน กล่าวว่าเธอไม่เคยเห็นลูกชายมีความสุขเท่านี้มาก่อน แจสมินเข้ากับครอบครัวของไมเคิลได้ดี แม้ว่าเธอจะไม่ได้ไปเยี่ยมพวกเขาบ่อยนักไมเคิลขอแจสมินแต่งงานหลังจากคบกันได้ประมาณ 18 เดือนพวกเขาไปทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารเงียบๆ และเขามอบแหวนวงเรียบๆให้เธอเธอตอบตกลงทั้งคู่กำหนดวันแต่งงานเป็นวันที่ 4 มีนาคม 2023 แจสมินรับหน้าที่ดูแลงานจัดเตรียมต่างๆ ขณะที่ไมเคิลดูแลเรื่องการเงิน พวกเขาตกลงกันว่าจะจัดงานเล็กๆ ที่มีแขกร่วมประมาณ 60 คนรวมถึงครอบครัวและเพื่อนสนิท ช่วงวันก่อนวันแต่งงานเป็นช่วงที่ยุ่งแต่สงบแจสมินดูตื่นเต้น เธอโพสต์รูปเตรียมงานในโซเชียลมีเดียแม้ว่าเธอจะตั้งค่าบัญชีเป็นส่วนตัวเกือบทั้งหมดไมเคิลซึ่งไม่ใช่แฟนของโซเชียลมีเดียไม่ได้โพสต์อะไรเลย เพื่อนๆของทั้งคู่กล่าวว่าพวกเขาดูพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยกันวันแต่งงานมาถึงพิธีถูกจัดที่ห้องโถงใกล้ขอบเมืองสถานที่เรียบง่ายตกแต่งด้วยริบบิ้นสีขาวและทอง เทียน และดอกไม้สดพิธีดำเนินไปอย่างราบรื่น แขกร่วมงานยิ้มแย้ม ปรบมือ และถ่ายรูปขณะไมเคิลและแจสมินกล่าวคำสาบานหลังพิธี มีงานเลี้ยงเล็กๆ พร้อมอาหาร เครื่องดื่ม และการเต้นรำมีการกล่าวสุนทรพจน์บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะไมเคิลดูเงียบระหว่างงานเลี้ยง แต่หลายคนคิดว่าเขาคงแค่เหนื่อย หรือประหม่าแจสมินอยู่ใกล้เขา ยิ้มและทักทายแขกอย่างเป็นกันเอง พวกเขาตัดเค้กเต้นรำเป็นครั้งแรก และกล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเมื่อค่ำคืนดำเนินไป คู่บ่าวสาวก็ออกจากงานเลี้ยงเร็วกว่าที่คาดไว้เพื่อไปเช็คอินที่โรงแรมใกล้ๆ ซึ่งพวกเขาได้จองห้องสำหรับคืนวันแต่งงานไว้แล้วสำหรับทุกคนที่มาร่วมงาน วันนี้ดูเต็มไปด้วยความสุขไม่มีวี่แววของความขัดแย้งเพื่อนและครอบครัวต่างแยกย้ายกลับบ้าน โดยคิดว่าทั้งคู่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยดี แต่ในคืนนั้นเอง หลังประตูโรงแรมปิดลง บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่มีแขกคนใดนึกถึงเลย หลังจากออกจากงานเลี้ยงราวๆ 4 ทุ่มครึ่ง ไมเคิลและจัสมินมาถึงโรงแรม ซึ่งใช้เวลาขับรถจากสถานที่จัดงานเพียง 10 นาทีมันเป็นโรงแรมระดับกลาง เงียบและสะอาด พนักงานต้อนรับกล่าวทักทายและมอบกุญแจห้องให้พวกเขา ซึ่งภายในห้องได้เตรียมไว้พร้อมกับแพ็กเกจพิเศษสำหรับวันแต่งงานในห้องมีดอกกุหลาบ ขวดน้ำแอปเปิลซ่าที่ไม่มีแอลกอฮอล์ และการ์ดใบเล็กที่เขียนแสดงความยินดีในวันแต่งงานของพวกเขาไมเคิลไม่ค่อยพูดอะไรระหว่างนั่งรถหรือขณะเช็คอิน จัสมินพยายามชวนคุย พูดถึงแขกที่มางาน อาหาร และว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างไมเคิลตอบกลับสั้นๆ แต่ไร้ซึ่งอารมณ์จัสมินสังเกตได้ว่าเขาดูห่างเหิน แต่เธอคิดว่าเขาแค่เหนื่อยจากวันอันยาวนานเมื่อเข้าไปในห้อง จัสมินนั่งลงที่ขอบเตียง และเริ่มลบเครื่องสำอาง ไมเคิลเดินเข้าห้องน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่ใส่สบายขึ้น แล้วจึงเดินกลับออกมาจัสมินยิ้มและถามว่า ทุกอย่างโอเคไหม ไมเคิลมองเธอสักครู่ แล้วนั่งลงฝั่งตรงข้ามเธอเขาเริ่มพูดอย่างชัดเจน ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม จัสมินชะงักและพยักหน้า ได้สิไมเคิลสูดลมหายใจลึก ดวงตาเขาจ้องตรงไปที่เธอ มีบางอย่างที่ผมต้องรู้ และผมอยากให้คุณพูดความจริงกับผมสีหน้าของจัสมินเปลี่ยนไปทันทีเธอดูกังวล โอเค อะไรเหรอ ไมเคิลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาแสดงข้อความที่ได้รับจากเบอร์ที่ไม่รู้จักเพียงชั่วโมงเดียวก่อนหน้าขณะที่งานเลี้ยงกำลังจะจบ ข้อความนั้นสั้นแต่ตรงประเด็นมันกล่าวหาว่าจัสมินเป็นสาวข้ามเพศ และไม่เคยบอกไมเคิลความจริงเลยตอนแรกจัสมินไม่พูดอะไรเธอจ้องที่หน้าจอ แล้วมองไปที่ไมเคิล เรื่องนี้จริงไหม ไมเคิลถามอีกครั้ง เสียงเขาเบาแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดจัสมินชะงักเธอก้มหน้ามองพื้น จากนั้นก็พยักหน้าอย่างช้าๆ ใช่ ฉันจะบอกคุณอยู่แล้ว ฉันแค่ไม่รู้จะพูดยังไงไมเคิลชะงักนิ่งเขาไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ลุกขึ้น และเริ่มเดินไปมาภายในห้องคุณจะบอกผมเมื่อไหร่ หลังแต่งงาน หลังฮันนีมูน หลังเรามีลูกแล้ว เจสมินยังนั่งอยู่ที่เดิม มือของเธอวางซ้อนกันบนตัก ฉันกลัว ฉันไม่อยากเสียคุณไป ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณจริงๆ น้ำเสียงของเจสมินเต็มไปด้วยความสั่นไหว ไมเคิลเปลี่ยนสีหน้า คุณโกหกผม เจสมิน คุณโกหก ผมมาตลอด2 ปี เจสมินตอบกลับเบาๆ ฉันไม่ได้โกหก ฉันแค่ไม่ได้บอกคุณทุกเรื่องแต่ทุกอย่างที่เหลือ มันคือเรื่องจริงสิ่งที่ฉันทำเพื่อคุณ ความรักของฉัน มันคือของจริง ไมเคิลไม่ตอบเขามองไปรอบๆห้องด้วยท่าทางชัดเจนว่าสับสน และหนักใจลมหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้น มือเริ่มสั่นเล็กน้อยเจสมินค่อยๆลุกขึ้นยืน พยายามสงบสถานการณ์ ได้โปรด ไมเคิล เรามาคุยกันเถอะเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันได้แต่ไมเคิลถอยหลังออกมา ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว คุณปล่อยให้ผมยืนอยู่ต่อหน้าคนมากมาย คุณปล่อยให้ผมแต่งงานกับคุณโดยที่ไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณเป็นใครจริงๆ เจสมินเดินเข้าไปใกล้ ฉันยังคงเป็นคนเดิมนะ ไม่มีอะไรในตัวฉันเปลี่ยนไป แต่สำหรับไมเคิล บางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วความจริงที่ถูกเปิดเผยอย่างกระทันหันทำให้เขารู้สึกสั่นคลอนเขารู้สึกถูกหักหลัง สับสน และโกรธเขาไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไร ความเงียบระหว่างพวกเขาเริ่มหนักขึ้นไมเคิลทิ้งตัวลงนั่งอีกครั้ง ก้มหน้าเอามือปิดใบหน้าเจสมินนั่งลงข้างๆ ยังหวังจะอธิบายให้เขาเข้าใจแต่แล้วไมเคิลก็ลุกขึ้นอีกครั้ง ผมอยากอยู่คนเดียว เขาพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ผมต้องคิด เจสมินพยักหน้า เคารพการตัดสินใจของเขาเธอเดินไปที่หน้าต่าง และยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไมเคิลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามองอยู่พักหนึ่ง แล้วก็วางมันลงช่วงเวลาต่อมาในห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีการทะเลาะ มีเพียงความเงียบและคนสองคนที่กำลังเผชิญกับความจริง ซึ่งเปลี่ยนแปลงทุกอย่างระหว่างพวกเขา ไมเคิลเดินเข้าไปในห้องน้ำและปิดประตูเจสมินนั่งอยู่บนเตียง รอ โดยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเธอไม่รู้ว่าเขาจะสงบลง ออกจากโรงแรม หรือกลับมาคุยกันอีกครั้งเธอยังหวังว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าเขาอาจจะออกมาจากห้องน้ำพร้อมจะคุยกันอย่างจริงจังแต่สงบ แต่บางอย่างในตัวของไมเคิลได้เปลี่ยนไปในคืนนั้น และความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่ยังไม่จบลงง่ายๆ ไมเคิลอยู่ในห้องน้ำนานเกือบครึ่งชั่วโมงเจสมินยังคงนั่งอยู่บนเตียง มองไปที่ประตูเป็นระยะ ไม่แน่ใจว่าเขากำลังคิดหรือรู้สึกอย่างไรโทรศัพท์ของเธอสั่นอยู่2-3 ครั้ง แต่เธอไม่ได้หยิบมันขึ้นมาดูเธอจดจ่อกับไมเคิลและกังวลว่าเขาจะรับมือกับความจริงนี้อย่างไร เมื่อไมเคิลออกมาจากห้องน้ำในที่สุด สีหน้าของเขานิ่งสงบแต่จริงจังเขาไม่สบตาเธอเลยเขาเดินไปที่โต๊ะเล็กในห้องรินน้ำใส่แก้ว แล้วยืนอยู่นิ่งๆ ไม่กี่วินาทีเจสมินค่อยๆลุกขึ้น ไม่แน่ใจว่าจะพูดหรือรอไมเคิล เธอเรียกเบาๆ ฉันรู้ว่าคุณเจ็บปวด ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกถูกทรยศ ฉันก็อยากให้ฉันได้บอกคุณเร็วกว่านี้ แต่ฉันไม่ได้โกหกเรื่องความรู้สึกของฉันทุกคำที่ฉันเคยพูด ฉันตั้งใจจริงๆ ไมเคิลไม่ตอบในทันทีเขายังคงหันหลังให้เธอแล้ว ในที่สุดเขาก็พูดว่า คุณปล่อยให้ผมวางแผนชีวิตบนสิ่งที่มันไม่เคยมีอยู่จริง เจสมินเดินเข้าไปใกล้ มันคือเรื่องจริง ฉันแค่กลัวว่าถ้าฉันบอกความจริง คุณจะทิ้งฉันไปนั่นคือเหตุผลเดียวที่ฉันไม่พูดไมเคิลหันกลับมาน้ำเสียงของเขายังคงต่ำแต่แน่นขึ้น คุณควรจะไว้ใจผมมากพอที่จะบอกผมคุณควรจะให้ผมมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ฉันรู้เจสมินยอมรับและฉันขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คุณเองก็เคยบอกว่าคุณรักฉัน ถ้าความรักนั้นเป็นของจริง เราพอจะลองคุยกันดีๆได้ไหม ไมเคิลนั่งลงและถูหน้าผากอย่างเครียดคุณควรบอกผมก่อน ก่อนที่ผมจะมอบแหวนวงนั้นให้คุณก่อนที่ผมจะพูดคำสาบานพวกนั้น คุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนโง่ จัสมินสูดหายใจลึก เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรตอนนี้ก็ได้ ขอแค่เราสงบสติลงก่อน แต่การสงบสติอารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไมเคิลเริ่มถามคำถามมากขึ้น ทั้งคำถามที่ตรงไปตรงมา และคำถามที่เต็มไปด้วยอารมณ์เขาอยากรู้ว่าเธอซ่อนเรื่องนี้มานานแค่ไหนทำไมครอบครัวหรือเพื่อนของเขาถึงไม่เคยสงสัยอะไรเลย จัสมินอธิบายว่าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองมาหลายปีก่อนที่พวกเขาจะเจอกันเอกสารต่างๆ ประวัติทางการแพทย์และชีวิตของเธอล้วน พร้อมสมบูรณ์เธอใช้ชีวิตอย่างเต็มตัวในฐานะผู้หญิง และเรื่องในอดีตนี้เป็นสิ่งที่เธอแทบจะไม่เคยพูดถึงเลย ไมเคิลรู้สึกรับมือไม่ไหวแล้วแบบนี้ คุณก็ปล่อยให้ผมตกหลุมรักกับเวอร์ชั่นของคุณที่แต่งขึ้นมางั้นเหรอ ฉันไม่ได้แต่งอะไรขึ้นมาเลย จัสมินตอบ นี่คือฉัน ฉันแค่ไม่ได้เล่าทุกอย่างในตอนนั้น ไมเคิลเริ่มเดินวนไปมาลมหายใจของเขาเริ่มไม่สม่ำเสมอเขากำลังพยายามประมวลข้อมูลทั้งหมด พร้อมๆกับความจริงที่ว่าเขาแต่งงานกับคนที่เขารู้สึกว่าไม่ซื่อสัตย์กับเขาตั้งแต่ต้น บรรยากาศในห้องเริ่มหนักอึ้งห้องสวีทที่เคยเต็มไปด้วยความโรแมนติกตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนกล่องเล็กๆที่เย็นชืด ไม่มีใครพูดอะไรต่อทั้งสองคนไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีแล้วไมเคิลก็ถามขึ้น คุณเคยคิดจะบอกผมไหม หรือแค่ตั้งใจจะปิดมันไว้ตลอดไป จัสมินเงียบไปสักพักก่อนจะตอบ ฉันรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าฉันรอนานเกินไป ไมเคิลตบมือลงบนตู้ลิ้นชักอย่างแรงเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำลายอะไรแต่มันแสดงให้เห็นว่า เขากำลังล้นทะลักด้วยความรู้สึก จัสมินสะดุ้งเล็กน้อยกับเสียงนั้น ฉันให้คุณไปหมดแล้ว เขาพูด ผมเชื่อใจคุณกับอนาคตของผม ฉันไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อทำร้ายคุณนะ จัสมินพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันทำเพราะฉันกลัว การโต้เถียงเริ่มวนลูปไปมาจัสมินขอโทษซ้ำแล้วซ้ำแต่ความโกรธและความสับสนของไมเคิลกลับยิ่งทวีคูณ เขาไม่ได้ตะโกนแต่คำพูดของเขาคมขึ้นทุกทีน้ำเสียงของเขาขมขื่นมากขึ้น เขาถามคำถามอย่าง คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรกับผมไว้ และผมจะกลับออกไปเผชิญหน้ากับครอบครัวได้ยังไง จัสมินพยายามทำให้สถานการณ์สงบลงเธอเตือนเขาว่าตอนนี้มีแค่พวกเขาสองคน และสามารถใช้เวลาคุยกันแบบไม่ต้องกดดันจากใคร แต่ไมเคิลไม่ฟังอีกแล้วจิตใจของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ดิบเถื่อนความคิดของเขากำลังวิ่งวุ่น และความรู้สึกถูกทรยศครอบงำเขาทั้งหมด สุดท้ายเขาพูดว่า ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมแต่งงานกับใคร จัสมินตอบ คุณแต่งงานกับผู้หญิงที่คุณตกหลุมรัก แต่ไมเคิลไม่ยอมรับมันสำหรับเขาพื้นฐานของความสัมพันธ์ พังลงแล้วความไว้ใจแตกสลาย และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยเปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่เดทแรก จนถึงพิธีแต่งงานเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เมื่อค่ำคืนดำเนินไปความตึงเครียดทางอารมณ์ เริ่มกลายเป็นการแสดงออกทางร่างกายไมเคิลเริ่มขยับของในห้องอย่างรุนแรง เขาขว้างเสื้อแจ็คเก็ตลงบนพื้นและทำเก้าอี้ล้มโดยไม่ตั้งใจ จัสมินถอยออกมาเล็กน้อยรักษาระยะห่างอย่างปลอดภัย ไมเคิลได้โปรดอย่าทำแบบนี้ เธอพูดด้วยเสียงเบาและอ่อนโยน แต่ไมเคิลไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว ความสับสน ความละอาย ความโกรธและความหวาดกลัวทั้งหมดกำลังก่อตัวทับถมกันอยู่ในใจเขา และเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไรดีเขาไม่เคยเผชิญกับเรื่องแบบนี้มาก่อน ไม่มีคำพูดที่เยือกเย็นอีกต่อไป ไม่มีความคิดที่มั่นคงอีกแล้ว สถานการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าใจผิด หรือความจริงที่ยากจะยอมรับอีกต่อไปมันกลายเป็นเรื่องของคนสองคน ที่ติดอยู่ในห้องเดียวกัน พร้อมกับแบกรับน้ำหนักของความจริงที่ไม่อาจแก้ไขได้ในคืนเดียว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาต่อความจริง แต่มันคือผลลัพธ์ของอารมณ์ที่ถูกผลักดัน จนเกินขีดจำกัดนาฬิกาในห้องพักโรงแรมแสดงเวลา 2:30 น.ห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงฮันเมาเบาๆของเมืองด้านนอกไมเคิลยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง แขนของเขากอดอกอจัสมินยังคงอยู่ใกล้เตียง มองเขาอย่างระมัดระวัง พยายามจับจังหวะอารมณ์ของเขา ฉันแค่ต้องการพื้นที่บ้าง ไมเคิลพูดขึ้นในที่สุด ทำลายความเงียบจัสมินพยักหน้า ตกลง ถ้าคุณต้องการฉันออกไปข้างนอกก็ได้ แต่แทนที่เขาจะตอบ ไมเคิลกลับหันหลังมาสีหน้าของเขาเคร่งเครียด ดวงตาดูอ่อนล้าเขาก้าวเข้ามาใกล้จัสมินเธอรู้สึกได้ว่าความกดดันในอากาศเปลี่ยนไป เหมือนกับช่วงเวลาก่อนที่บางสิ่งจะผิดพลาด ฉันไม่คิดว่าเธอจะเข้าใจสิ่งที่เธอทำลงไป เขาพูดน้ำเสียงของเขาไม่ได้ดัง แต่กลับเย็นชาและห่างเหิน ฉันเข้าใจมากกว่าที่คุณคิด จัสมินตอบ แต่การทำร้ายฉันมันไม่ช่วยอะไรเลย ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ เขาพูดเสียงเบา แต่ฉันหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ มันวนไปวนมาในหัว จัสมินถอยหลังไปเล็กน้อย ไมเคิล ได้โปรด มานั่งคุยกันเถอะเราทั้งคู่เหนื่อยแล้ว เราไม่ต้องทำแบบนี้ตอนนี้ก็ได้ แต่ไมเคิลไม่ยอมนั่งเขายังคงเดินวนไปมาเขาพึมพำกับตัวเองเป็นคำที่จัสมินฟังไม่เข้าใจเธอพยายามจะใจเย็น แต่เธอรู้ว่าอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ไมเคิลไม่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลได้อีกแล้วทันใดนั้น เขาตะโกนออกมา เธอหลอกฉัน จัสมินสะดุ้ง ฉันไม่ได้หลอกคุณฉันรักคุณ เธอโกหก ฉันกลัว ไมเคิล เขาเดินเข้าหาเธอ การเคลื่อนไหวเร็วขึ้นจัสมินยกมือขึ้น พยายามเว้นระยะห่าง หยุด เธอพูด ตอนนี้เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไมเคิลไม่หยุดเขาถูกครอบงำด้วยอารมณ์ความโกรธของเขาที่สะสมมาตลอดทั้งคืนในที่สุดก็ปะทุในเสี้ยววินาที เขายกมือขึ้น แล้วตบหน้าจัสมินอย่างแรงจัสมินล้มถอยหลังไปรู้สึกตกใจและเจ็บปวดเธอไม่พูดอะไรในตอนแรกร่างกายของเธอนิ่งค้างเธอแตะที่แก้มของตัวเองน้ำตาเริ่มไหลขึ้นมาที่ดวงตา คุณตบฉันเธอพูดเสียงเบาไมเคิลไม่ตอบหน้าอกของเขากระเพื่อมแรงเขาดูตกใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไปแต่แทนที่จะสงบลง เขากลับกระวนกระวายยิ่งกว่าเดิมฉันให้เธอทุกอย่างเขาพูดอีกครั้งเสียงของเขาสั่นฉันให้เธอทุกอย่างแล้วเธอให้ฉันสิ่งนี้ จัสมินพยายามจะเดินไปที่ประตูแต่ไมเคิลขวางทางเธอไว้ ปล่อยฉันไปเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เขาไม่ฟังเขาคว้าแขนของเธอไว้บอกฉันเดี๋ยวนี้มีอะไรจริงบ้างไหม ทุกอย่างจริงหมดจัสมินพูดปล่อยฉันเธอพยายามปัดมือเขาออกแต่นั่นกลับทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลง ไมเคิลควบคุมตัวเองไม่ได้อีกครั้งเขาผลักเธอแรงจนล้มลงกับพื้นใกล้มุมเตียงหลังจากนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจัสมินพยายามจะลุกขึ้นแต่ไมเคิลตามเธอมาเขาคว้าบ่าทั้งสองข้างของเธอไว้ ตะโกนคำพูดที่เธอฟังไม่ออกห้องทั้งห้องกลายเป็นความโกลาหลเฟอร์นิเจอร์เคลื่อนแก้วแตก จัสมินกรีดร้องแต่กำแพงโรงแรมที่หนากลับทำให้เสียงของเธอถูกขังอยู่ข้างในเธอพยายามคว้าโทรศัพท์บนโต๊ะหัวเตียงแต่ไมเคิลดึงมันออกไปเธอห้ามโทรหาใครเขาพูดในที่สุดจัสมินก็หลุดจากเขาได้แล้ววิ่งไปทางห้องน้ำล็อกตัวเองไว้ข้างใน เธอนั่งลงกับพื้นตัวสั่นมือกุมแขนที่เขาเพิ่งจับแรงๆเธอพยายามเงียบที่สุดหวังว่าเขาจะสงบลงด้านนอกไมเคิลเดินวนไปมามือของเขาสั่นเขาพูดซ้ำไปมาฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ เวลาผ่านไป10 นาทีจัสมินไม่ได้ยินเสียงอะไรเธอเปิดประตูออกเพียงเล็กน้อยเพื่อแอบดูไมเคิลนั่งอยู่ที่ขอบเตียงกุมหัวของตัวเองไว้ห้องนั้นเละเทะมีเศษแก้วเกลื่อนพื้นโคมไฟล้มลง ดอกไม้งานแต่งถูกเหยียบจนแหลก เธอค่อยๆก้าวออกมาไมเคิลเราอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้มันต้องหยุดเขามองเธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่า มันสายเกินไปแล้ว แล้วเขาก็ลุกขึ้นทันทีเดินไปที่ตู้เปิดลิ้นชักจัสมินไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรจนเธอเห็นเขาหยิบมีดพับที่เคยใช้ตัดป้ายออกจากสูทของเขา ไมเคิลอย่าเลยเธอพูดน้ำเสียงของเธอสั่นเขาถือมีดไว้หลวมๆในมือฉันไม่รู้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นยังไงจัสมินถอยหลังไปหนึ่งก้าวได้โปรดวางมันลงเธอเราแก้ไขสิ่งนี้ได้ไม่ใช่คืนนี้แต่สักวันแต่ไมเคิลส่ายหน้าฉันไม่อยากอยู่กับความอับอายนี้อีกแล้ว ก่อนที่เธอจะหยุดเขาได้เขาเอาใบมีดไปจ่อที่ข้อมือตัวเองจัสมินกรีดร้องแล้วพุ่งเข้าไปหาเขา พยายามผลักมีดออกไปในการยื้อกันนั้น ทั้งสองคนล้มลงกับพื้นใบมีดบาดแขนเขาแต่ก็เฉือนมือเธอด้วยเลือดเริ่มไหลออกจากทั้งสองคอนอ ความโกลาหลสิ้นสุดลง ทั้งคู่ล้มอยู่บนพื้น ร้องไห้ เลือดไหล และเต็มไปด้วยความกลัวหลังจากล้มลง จัสมินนอนนิ่งอยู่ชั่วครู่มือของเธอมีเลือดไหล และแขนของไมเคิลก็มีแผลลึกห้องพักในโรงแรมเต็มไปด้วยความพินาศ ค่ำคืนนี้จากการเฉลิมฉลองกลายเป็นความรุนแรงและตอนนี้ทั้งสองคนนอนอยู่บนพื้น บาดเจ็บ สับสน และเงียบงันจัสมินค่อยๆลุกขึ้นนั่ง กดมือของตัวเองแน่นเพื่อหยุดเลือดเธอมองไปที่ไมเคิล เขาไม่ค่อยขยับ แต่ยังหายใจอยู่ใบหน้าของเขาซีดเผือด เสื้อของเขาเต็มไปด้วยเลือดเธอคลานไปทางโทรศัพท์ที่อยู่อีกฝั่งของห้อง ผ่านเศษแก้วที่แตกและหมอนที่กระจัดกระจายมือของเธอสั่น ขณะหยิบมันขึ้นมา เธอกดโทร9ถึง1ถึง1สายรับรวดเร็วเสียงของจัสมินเบาแต่เธอยังคงมีสติ เกิดอุบัติเหตุค่ะ เธอกล่าว สามีของฉันได้รับบาดเจ็บฉันก็มีเลือดออกเหมือนกัน เราอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ชอไลน์ห้อง 709 กรุณารีบมาด่วน เจ้าหน้าที่รับสายยังคงคุยกับเธอทางโทรศัพท์ถามคำถามง่ายๆ เพื่อให้เธอยังคงมีสติและตื่นตัว จัสมินใช้ผ้าขนหนูจากห้องน้ำพันมือของเธอ จากนั้นก็รีบกลับไปดูไมเคิลอีกครั้ง อยู่กับฉันนะ เธอกระซิบ ความช่วยเหลือกำลังมา ไมเคิลครางเบาๆแต่ไม่พูดอะไรเลยเขาลืมตาขึ้นชั่วครู่แต่แววตานั้นดูเลื่อนลอย ภายใน10 นาทีหน่วยพยาบาลก็มาถึงพวกเขาเคาะประตูและได้รับอนุญาตจากเคาน์เตอร์ด้านหน้าให้เข้ามา จัสมินปลดล็อกประตูแล้วถอยออกให้พวกเขาเข้ามาภายใน เจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินสองคนเข้ามาตรวจทั้งสองคนขณะที่ตำรวจเดินตามเข้ามาไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจนายหนึ่งสอบถามจัสมินขณะที่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ตรวจสอบและควบคุมพื้นที่ โถงทางเดินโรงแรมที่เคยเงียบสงบบัดนี้เต็มไปด้วยแสงไฟวาบวาบ ทั้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และตำรวจ แขกจากห้องใกล้เคียงเปิดประตูออกมามองด้วยความสงสัยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พนักงานโรงแรมยืนรวมกลุ่มกันที่ปลายทางเดินพูดคุยกันเสียงเบา ฮ่าฮ่า จัสมินเล่าให้ตำรวจฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าค่ำคืนนั้นเริ่มต้นอย่างไร ว่าไมเคิลรู้ความจริงในอดีตของเธอและการโต้เถียงรุนแรงจนกลายเป็นความรุนแรง เธอไม่ได้โกหกและไม่ปกปิดอะไรเลย เธอตอบทุกคำถามอย่างชัดเจนแม้บางช่วงเสียงจะสั่นเครือก็ตาม ไมเคิลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยรถพยาบาลโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแล จัสมินก็ถูกนำตัวด้วยรถพยาบาลอีกคันเพื่อรับการรักษาบาดแผลของเธอ ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรเลยตลอดทาง เช้าวันต่อมาตำรวจยืนยันว่าไมเคิลจะถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายภายในครอบครัวและพยายามทำร้ายตัวเอง เนื่องจากเหตุการณ์มีความรุนแรงคดีนี้จึงถูกส่งต่อให้กับทีมสอบสวน จัสมินได้รับการรักษาบาดแผลลึกที่มือและรอยฟกช้ำที่แก้ม คุณหมอบอกว่าเธอจำเป็นต้องเย็บแผลแต่แผลของเธอไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อมาในห้องพักที่เงียบสงบของโรงพยาบาลเพื่อพักฟื้น ครอบครัวของเธอได้รับการติดต่อและน้องสาวของเธอก็มานอนอยู่เป็นเพื่อน จัสมินแทบไม่พูดอะไรเธอแค่นอนจ้องเพดานย้อนคิดถึงค่ำคืนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่กี่วันต่อมาไมเคิลถูกย้ายจากโรงพยาบาลไปยังศูนย์ประเมินสุขภาพจิต ศาลสั่งให้เขาต้องผ่านการประเมินทางจิตเวชอย่างครบถ้วนก่อนที่คดีจะเดินหน้าต่อได้ งานแต่งงานถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ โรงแรมเสนอคืนเงินและความช่วยเหลือให้จัสมินแต่ความทรงจำในคืนนั้น ไม่อาจลบเลือนได้ด้วยเงินหรือคำขอโทษ จัสมินไม่กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอพักอยู่กับน้องสาว และเริ่มไปพบที่ปรึกษาเพื่อช่วยให้เธอรับมือกับทุกอย่าง ข่าวเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ แต่มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นเพียงสั้น ฮ่าฮ่าเพื่อนบ้านและคนรู้จักที่เคยร่วมงานแต่งต่างก็ ตกตะลึง ส่วนใหญ่ไม่รู้จะพูดอะไร เป็นเวลานานที่จัสมินไม่พูดถึงเรื่องของไมเคิลอีกเลย เธอหันมาโฟกัสกับความปลอดภัยของตัวเอง การฟื้นฟูจิตใจ และการเดินหน้าต่อในชีวิต หลายสัปดาห์หลังเหตุการณ์นั้นชีวิตของจัสมินเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตกลับทิ้งเธอไว้กับบาดแผลทางกาย ความเจ็บปวดทางใจ และคำถามมากมายที่ยังไม่ได้คำตอบ บาดแผลที่มือของเธอในที่สุดก็หายดีแต่ความทรงจำในคืนนั้นยังคงอยู่กับเธอ เธอนอนไม่ค่อยหลับเสียงดังทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ทำให้เธอนึกถึงโรงแรมนั้น นักบำบัดช่วยให้เธอค่อยๆผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปได้แต่ก็เป็นกระบวนการที่ช้าและใช้เวลา สำหรับจัสมิน ความไว้ใจกลายเป็นสิ่งที่ยากขึ้นกว่าเดิม เธอเริ่มคิดต่างเกี่ยวกับวิธีและเวลาที่ควรจะเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองกับผู้อื่น ในอดีตเธอเชื่อว่าความซื่อสัตย์จะปกป้องเธอได้ แต่ตอนนี้เธอเริ่มสงสัยว่าคนอื่นจะยังมองเธอเหมือนเดิม หรือไม่ ถึงอย่างนั้นจัสมินก็ไม่ยอมให้ประสบการณ์นั้นมากำหนดชีวิตเธอ ด้วยความช่วยเหลือจากน้องสาว เพื่อนๆและกลุ่มสนับสนุนในพื้นที่ เธอค่อยๆเริ่มสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่อย่างช้า ฮ่าฮ่าเธอได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเธอ และที่สำคัญที่สุดเธอรู้ว่าการเยียวยาไม่ได้แปลว่าต้องลืม แต่คือการเรียนรู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรแม้จะยังเจ็บปวดอยู่ก็ตาม ในขณะที่อนาคตของไมเคิลกลับไปอีกทาง หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาถูกส่งไปประเมินสภาพจิตใจ แพทย์วินิจฉัยว่าเขามีภาวะไม่มั่นคงทางอารมณ์ และมีบาดแผลในใจที่ไม่เคยได้รับการรักษา แม้สิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับการกระทำของเขา แต่มันก็ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาเช่นนั้น ต่อมาศาลตั้งข้อหาใช้ความรุนแรงในครอบครัวและทำร้ายร่างกายกับไมเคิล เขารับสารภาพผิดและถูกพิพากษาให้คุมประพฤติ พร้อมกับต้องเข้ารับการรักษาสุขภาพจิตตามคำสั่งศาล เขายังถูกสั่งให้ห้ามติดต่อกับจัสมินอย่างเด็ดขาด ครอบครัวของเขาซึ่งเคยสนับสนุนงานแต่งก็ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งเช่นกัน หลายคนสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางคนโทษจัสมิน บางคนโทษไมเคิลแต่ส่วนใหญ่เงียบงัน ไม่รู้ว่าจะรับมือกับความจริงอย่างไร เหตุการณ์นี้ยังจุดกระแสการพูดคุยเงียบๆในชุมชนเกี่ยวกับความไว้ใจ ตัวตน และสุขภาพจิต คนบางกลุ่มที่รู้จักจัสมินเป็นการส่วนตัวกลายเป็นคนที่เปิดใจมากขึ้น บางคนยื่นมือเข้ามาช่วยเธอแบบส่วนตัวขณะที่บางคนก็เลือกที่จะอยู่ห่าง ฮ่าฮ่า จัสมินตัดสินใจไม่พูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะ แต่เธอยังคงทำงานร่วมกับนักบำบัดและกลุ่มสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เธอยังอาสาทำงานที่ศูนย์ LGBTQ ท้องถิ่น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยประสบกับการถูกเลือกปฏิบัติหรือความรุนแรง เมื่อมองย้อนกลับไปจัสมินบอกว่าคืนนั้นคือจุดเปลี่ยน ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือเลวแต่เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่บังคับให้เธอเติบโต เธอไม่เสียใจในสิ่งที่เธอเป็นแต่เธอเสียใจกับวิธีที่ความจริงของเธอถูกตอบรับ1 ปีหลังจากเหตุการณ์นั้นจัสมินได้ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ เริ่มงานใหม่และรู้สึกว่าเธอแข็งแกร่งขึ้น แม้เธอจะยังมีวันที่ยากลำบากอยู่บ้าง แต่เธอไม่ติดอยู่ในอดีตอีกต่อไป เธอเรียนรู้วิธีปกป้องตัวเองไม่ใช่ด้วยการซ่อนตัว แต่ด้วยการเลือกอย่างระมัดระวังว่าใครสมควรได้รับความไว้วางใจจากเธอ ท้ายที่สุดเรื่องราวของจัสมินและไมเคิลไม่ใช่เรื่องของความรักหรือการไถ่รถ แต่มันคือเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความกลัว ความเข้าใจผิด และความจริงที่ไม่เคยถูกพูดถึงปะทะกัน มันเป็นเรื่องที่มีความเจ็บปวดใช่ แต่ก็มีการอยู่รอด การเติบโต และความหวังว่าอนาคตจะดีกว่าอดีต